วันนี้ก็อยู่กันที่ช่อง Slot866 เหมือนเดิมนะครับ ผมจะมาแนะนำการซื้อ free spin เกมคีโอพัตตาครับ มาดูกันเลย นี่นะครับ ซื้อแค่ 150 นะครับ scatter จะมา 3 ตัว หมุนฟรี 10 ครั้งครับ มันจะคูณ 1 ให้นะครับ แต่เราจะไม่เอาครับคูณ 1 เราจะมาสุ่มกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเข้าสีเขียว 3 รอบมันก็เป็นคูณ 4 ให้นะครับ ถ้าเข้าสมมติว่าแตกทีนึงมันจะคูณ 4 ให้นะครับ จากคูณ 1 เพิ่มจากทีละ 1 เป็นทีละ 4 นะครับ อ้าวสวยดีครับ แบบนี้อ้าวมาลุ้นกันเลยนะครับ ลุยเลยครับ ปั๊บปั๊บโอ้โหไม่เป็นไรครับ เหลืออีก 8 ครั้งเหลืออีก 7 ครั้งครับ สวยแล้วครับแบบนี้นี่นะครับ จากคูณ 1 เป็นคูณ 5 นะครับ เป็นคูณ 9 แล้วครับ 4 คูณ 9 เท่าไหร่นี่ครับ 36 บาทนะครับลุ้นต่อเลยสวยครับ คูณ 13 ครับ โอ้โห scatter ไม่น่ามาเลย คูณ 17 แล้วครับ ต่อไป 21 แล้ว คูณขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีละ 4 ถ้าเราสุ่มตรงช่องที่วงล้อนะครับ มันก็คูณไปเรื่อยๆนะ ต่อไปเลยครับไหวครับ 25 แล้วนะ 29 ครับ ต่อไปเลย 33 ต่อไปครับ 37 นะครับ ลุยต่อเลยครับ 41 แล้ว ต่อไปเลย โอ้โห ดีขึ้นครับ นี่ครับมันคูณง่ายมากนะครับ เกมนี้ โอ้โห scatter มา เรียบร้อยเลยครับ นี่ครับ เกินแล้วนะครับ เราซื้อแค่ 150 บาท นี่กำไรประมาณ 300 กว่าแล้วนะครับ เหลืออีก 2 สปินนะครับ โอ้โห สวยครับ ต่อไปเลย ต่อไปครับ คูณ 65 แล้ว ทำได้ไงนะครับ คูณง่ายมากๆครับ เกมนี้ อยู่ที่ดวงของเราด้วยนะครับ ว่าเราจะสุ่มตัวเลขได้หรือเปล่าวงล้อนะครับ คูณ 81 แล้วครับโอ้ยคูณ 85 แล้ว 89 แล้วนะครับ เกมนี้เป็นของค่าย PG นะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นเกมผมจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ Slot866 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไร คอมเมนต์บอกได้นะครับ มีสูตรเกมอะไรบอกให้ผมเล่นได้นะครับ ถ้าเล่นได้กำไรผมจะแจกทุนให้คนที่บอกสูตรนะครับ แล้วให้เครดิตสำหรับลิงก์ต่อไปนะครับ นี่ครับคูณ 113 นะครับ โอ้โหคูณ 117 ครับ นี่ครับ ซื้อ150นะครับกำไรมาโอ้โห1,000ครับง่ายๆมากครับ
สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ